สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่1ตุลาแล้วนะคะทุกคน วันเวลาผ่านไปนะคะ วันที่1ตุลา เป็นวันเปิดงบประมาณใหม่ของข้าราชการเนาะ งานราชการ1ตุลาเรียกว่างบประมาณใหม่แล้วนะคะ ทุกคนสบายดีไหม อย่าลืมออกกำลังกาย ตอนนี้มานั่งที่ปั๊มเชลนะคะ ปั๊มเชล ทุกคนสบายดีไหมคะ มีวินัยในตัวเอง สำรวจตัวเองทุกๆวันนะคะ สะสมคุณงามความดี นะ ทำบุญใส่บาตร ถ้าไม่ได้ใส่บาตรอนุโมทนา มีจิตพอยินดีไปกันนะ ก็ได้บุญเท่าๆกันค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดี เรื่องคนดีดีไหมคะ คนดี คนที่ตั้งใจทำดี เนาะ คนที่ตั้งใจทำดีต้องละความชั่วให้ได้ ไม่งั้นความชั่วมันก็จะมาแทรกแซงในหัวใจอยู่ตลอดเวลา คนดี จะคิดได้ค่ะ เป็นคนที่คิดได้ เขาบอกว่าให้ระวังไว้ด้วย ความเป็นตัวตนของ ตัวเองนี่แหละร้ายกาจ เขาเรียกว่าอีโก้ของตัวเอง ให้ระวังอีโก้ของตัวเองเอาไว้ ถ้าหากว่าเรามีมากเกินไปนะ มันจะกลายเป็นความยากยิ่งที่จะพัฒนาตัวเองให้สูงสูง คือพัฒนาตัวเองยาก ถ้าคนมีอีโก้แล้วเนี่ย มัน ยากที่จะพัฒนาตัวเองให้ได้เป็นคนดี มากๆนะ ฉะนั้นเวลาเราจะทำความดีอะไรเราต้องทำให้สุดตัวค่ะ แล้วเราลังละความชั่วให้ได้ นั่นแหละถึงจะเรียกว่าทำดี ทำดีมั่งไม่ดีมั่งนี่ไม่ดีค่ะ มันถือว่าเป็นคนไม่ดีอ่ะ คนเหลวไหลอ่ะ คนแบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวดีเดี๋ยวเลวอะไรอย่างเงี้ย มันถือว่า ไม่เป็นคนดีค่ะ อยากเป็นคนดีแต่ดีไม่ได้ มันต้องตัดใจนะทุกคน บางทีมันต้องตัดใจ บางสิ่งบางอย่างมันต้องฝืนใจตัวเองนะ การทำความดีมันต้องฝืนน่ะ มันต้องฝืนอย่าทำตามอารมณ์ใจของตัวเอง เพราะว่าใจคนเราเนี่ย มันจะลงไหลต่ำตลอดเวลาเลยอ่ะ เหมือนน้ำอะค่ะ เราต้องทวนกระแสน้ำนะคะ จะเป็นคนดีได้ต้องทวนกระแสน้ำ เพราะในโลกใบนี้ มันมีสิ่งที่ เขาเรียกว่า กิเลสมันมากอะ กิเลสมันมาก มันมีกิเลส หมดเลยอะหา ดีแทบจะขุดแทบไม่ได้เนาะ มันมีคนเลวก็เยอะกว่าคนดีค่ะ ฉะนั้นน่ะ ถ้าเราอยากเป็นคนดีนะ เราจะต้อง ใช้ความคิดนะ ลดละตัวตนลดละอีโก้ของตัวเองออกนะ มันเป็นเรื่องจริงเลยนะถ้าคนเราไม่รู้จักละความเป็นตัวตนที่แบบ ยึดมั่นถือมั่นว่าฉันถูกอะ ทั้งๆที่บางทีมันผิดน่ะ แต่คิดว่าตัวเองถูกอะ อย่างนั้นน่ะ มันยากนะที่จะพัฒนาให้ดีขึ้นได้อะ เชื่อมั่นไงเชื่อมั่นว่าฉันทำอย่างเงี้ยฉันถูกต้องละ ไม่ฟังใครอะ แบบหัวชนฝาเลยอะหัวชนฝาเลยว่า ฉันถูกฉันดีฉันทำถูกต้องแล้ว บางครั้งเนี่ย มันถูกต้องในส่วนของเขาไง แต่ในสังคมหรือว่าการยอมรับของคนทั่วๆไปน่ะ เขาไม่ได้ยอมรับอะว่าดี นั่นแหละเขาเรียกว่าหลงไง คนหลงตัวเองคนประเภทนี้น่ากลัวนะคนหลงเนี่ย ฉะนั้นเราเป็นคนหลงหรือเปล่าเราต้องคอยดูตัวเรานะ ว่าเรา ยอมได้ก็ยอมนะคะบางครั้งเราต้องยอมค่ะ จะ เป็นคนที่แข็งตลอด เมื่อเจอพายุแรงๆถ้าแข็งเนี่ย เจอพายุแรงๆเนี่ยหักเลยนะคะ พายุเนี่ย มันจะต้องแบบโอนอ่อนเหมือนต้นสนนะคะ มันจะมั่นคงเลยต้นสนเนี่ยมันจะลู่ตามลมค่ะ นะ มันจะพลิ้วไปตามลมค่ะมันจะถอนออกยากมากเลยต้นสนเนี่ย ให้ดูสนไว้นะคะ ถึงจะมีพายุพัดมาแรงแค่ไหนกิเลส โถมเข้ามาแค่ไหน ถ้าเรามีจุดยืนของตัวเองที่มั่นคงแล้วอะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ ฉะนั้นขอให้คนยึดมั่นถือมั่นในคุณธรรมความดีเอาไว้ มันต้องฝืนใจตัวเองนิดนึงแล้วก็ค่อยสะสมไปค่ะคุณงามความดีไม่สามารถที่จะทำได้วันสองวันแล้วจะเป็นคนดีนะคะ มันต้องทำสะสมมาเลยค่ะ พื้นฐานจิตใจต้องดีค่ะ แล้วเราจะเป็นคนดีในสังคมนะ นั่นแหละค่ะทำดีทุกๆวันนะคะ วันละเล็กวันละน้อยค่ะ เก็บขยะนี่ก็ถือว่า ช่วยสังคมเหมือนกันนะคะ เห็นอะไรตกหล่นอยู่กลางถนนอย่างเงี้ย เราเก็บแล้วเอาไปทิ้งเนี่ย ก็ถือว่าทำความดีนะคะ อันนี้ก็ขอยกย่องนะสำหรับความคิดที่คนคิดบอกว่า แค่หยิบขยะเข้าไปในถังขยะ ก็ถือว่าดีแล้วก็โอเคค่ะ อย่างนี้ราคาสะสมไป วันละเล็กวันละน้อยค่ะ ก็ จะเตือนทุกคนไว้อะไรนะคะว่า ต้องฝึกตนเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ สุขภาพก็ต้องแข็งแรงนะ เราต้องออกกำลังกายทุกวันนะ แล้วก็ดูจิตดูใจสั่งสอนอบรมตัวเองทุกๆวันนะคะ อยู่กับตัวเองให้มาก อย่าไปยุ่งวุ่นวายเรื่องของคนอื่นเขา หาที่สงบสงบอยู่เป็นประจำนะ แล้วก็ทบทวนความคิดของตัวเองนะคะ อย่าไปวุ่นวายเรื่องของคนอื่นมากมาย จนลืมดูว่าตัวเองนี่เป็นคนวุ่นวายหรือเปล่า นะคะ ความสงบสุขเป็นความสุขอย่างยิ่งนะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็คิด ดีนะคะทำดี นะคะ คิดได้ ทำดีได้ทุกๆวันนะคะ สวัสดี